ฝันเห็นน้ำท่วมถนน ทำนายฝันเห็นน้ำท่วมถนนด้านการเงิน การเงินของท่านช่วงนี้ยังไม่มีอะไรต้องกังวลส่วนผู้ที่ทำงานด้านการติดต่อ สื่อสารหรือผู้ที่ทำงานโดยใช้การเดินทางอยู่ เป็นประจำช่วงนี้งานของคุณจะมีเข้ามามาก และเด่นเป็นพิเศษทำให้รายรับของคุณคล่องตัวตามไปด้วย ทำนายฝันเห็นน้ำท่วมถนนด้านการงาน การงานของคุณช่วงนี้อาจจะมีเข้ามามากพอสมควรทำให้ไม่ค่อยจะมีเวลาไปพบปะสังสรรค์พูดคุยโต๊ะนั้นโต๊ะนี้กับใครๆเพราะต้องเร่งทำงานให้เสร็จตามกำหนด ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวงานของท่านก็ราบรื่นดี ทำนายฝันเห็นน้ำท่วมถนนด้านความรัก ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลียอยู่บ้างกับเรื่องของความรักขอแนะนำว่าถ้าเหนื่อยนักก็พักเรื่องนี้ไว้ก่อน หันไปให้เวลาและใส่ใจดูแลตัวเอง ส่วนผู้ที่มีคู่อยู่แล้วก็มีความเหนื่อยเช่นกันในการที่ต้องมีภาระรับผิดชอบครอบครัว ทำนายฝันเห็นน้ำท่วมถนนด้านสุขภาพ สุขภาพของคุณไม่มีอะไรต้องกังวล